ตัวนี้ยื่นหน้ามาไกลนะอ่าแบ่งแบ่งแบ่ง
เดี๋ยวโตอีกหน่อยก็ไปอยู่กับหม่อมถนัดแดกนะ
อ่าตัวนี้ใหญ่ ฮะ
โตอีกหน่อยก็ไปอยู่กับหม่อมถนัดแดก
ไอ้บ้าเพื่อนลองเดาสิครับผมอยากจะให้เพื่อนช่วยเดาหน่อยว่า character หรือบุคลิกภาพของผมเนี่ย ชิมแก้วไหนระหว่างนี่เลยครับแก้วที่หนึ่งที่ไม่บอกด้วยว่าคืออะไรเออสองหรือแก้วที่สามเพื่อนเพื่อนลองเดา
ผมรู้ผมรู้ผมรู้แก้วไหน
อ่ะแก้วไหน
แก้วนี้
ไหน
เนี่ย
อืมไอ้นี่เดี๋ยวกูปาด้วยช้อนไม่ปาแก้ว สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ วิมัสสุโกอเว วันนี้ก็เป็น character นี้อีกแล้วครับเพื่อนๆอยู่บ้านสวนก็ใช้ character สวนมาตั้งนานก็คือเอ่อทำกิจกรรมที่สวนหลังบ้านประมาณนอกสถานที่กันก็ character นี้แน่นอนครับเป็นในช่วงของตะลุยกินตะลุยเที่ยวนั่นเองวันนี้พาเพื่อนมาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งครับนี่เลย G and G ครับเพื่อนๆวันนี้เพื่อนผมมาเจอร้านเด็ดร้านเอ่อเรียกว่าอะไรนะ location สวยๆแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆต้องไม่คิดแน่เลยว่าเฮ้ยร้านนี้มันอยู่ในกรุงเทพต้องบอกว่ามีการให้อาหารสัตว์ด้วยเออเราเห็นเฮ้ยธีมธรรมชาติมาวันนี้
ให้อาหารอะไรพี่
ฮะ
ให้อาหารตัวอะไรเสือชีต้า
แพะ <laughs> วันนี้เราเจอแพะวันนี้เราจะมาให้อาหารแพะกันแล้วก็ชิมกาแฟอร่อยๆแต่พี่เองอาจจะแบบไม่ได้ชิมเยอะแก้วนะครับเพราะวันนี้ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ไปเจอบุฟเฟ่มาแล้วก็เล่นแล้วตึงมาแล้วท้องก็เดี๋ยววันนี้คอยติดตามกิจกรรมของร้านนี้ครับว่าเฮ้ยวันนี้ที่ร้านนี้มีอะไรเด็ดอะไรดีบ้างเดี๋ยวพี่วิทย์จะพาเข้าไปชมในร้านครับเดี๋ยวตามไปก่อนอื่นเราที่จะรับชมข้างในนี่เลยครับ irontec ที่สุดของความแข็งแกร่งฝากพี่วิทย์ด้วยนะครับตรงนี้สปอนเซอร์พี่วิทย์ก็คือสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพต้องการที่จะออกกำลังกายแต่ว่าไม่อยากเข้าฟิตเนสต้องการที่จะซื้อสินค้าไว้ในบ้าน ติดตามที่นี่ได้เลยครับเพจ irontec ของพี่วิทย์ก็คือต้องบอกว่าพี่วิทย์เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัทกันด้วยแล้วก็มีอุปกรณ์กีฬาทั้งใช้ในบ้านนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำธุรกิจฟิตเนสต้องการที่จะลงทุนสัก budget สักห้าห้าแสนล้านหนึ่งก็นี่เลยครับติดต่อที่นี่ได้ก็สามารถที่จะเอาไปทำธุรกิจฟิตเนสได้เพราะราคาเขาไม่แพงครับสามารถเข้าไปดูที่ติดตามที่เพจนี้เลยไปแล้วครับเดี๋ยวตามไปให้อาหารสัตว์กันไป
พี่จะย่างแพะเหรอ
บ้า อาหารอาหารเราซื้อยังนี่เลยครับมา
ซื้อมาแล้วเหรอ
นี่คืออาหารเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ผู้ช่วยผู้ช่วยอยู่เบื้องหลัง makeup artist นะครับ
มีคนซับมันแล้วเดี๋ยวนี้
อ่านี่คือน้องน้องอะไรนะน้อง
แพะหรือแกะเอาให้ชัวร์
แพะดิ น้องแพะ
ไม่เห็นแบะเลย
เฮ้ย คือคือเสียว เสียวนิ้วนิ้วมือเนี่ย อ่ะตัวล่างเฮ้ยแต่งตัวล่างไม่เดี๋ยวน้องตัวล่างไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวเล็บหายต้องกินเล็บนะ
เล็บนิ้วพี่นี่แหละ อันนี้ลูก คือมันมีฟันนะเนี่ย ฟันมันน่ากลัวอยู่อ่ะลูก วับหืม
น้องกินจะให้ไหม
อ้าว ปั๊บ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 น่ารักเชียว
โตไวๆ
เอออ่านี่นี่ อ้าว อ่าอ่าทางนี้มาอันนี้มา ครับ อ่าตัวนี้ยื่นหน้ามาไกลนะอ่าแบ่งแบ่งแบ่ง
เดี๋ยวโตอีกหน่อยก็ไปอยู่กับหม่อมถนัดแดกนะ
อ่าตัวนี้ใหญ่ ฮะ
โตอีกหน่อยก็ไปอยู่กับหม่อมถนัดแดก
<laughs> บ้า พี่หม่อมสะดุ้งเลยของจริงอันนี้ขาแพะ
เออขาแพ้
เอาเอา ไปไป เออเหมือนเขารู้เขาไม่กินนิ้วได้นะ หมดละ ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่แพะนะด้านหลังดูนุ่น ตัวบ้านบะเอฟเลยอ่ะ
หมู
ใช่เหรอ
หมู
หมูใช่ไหม
คุโรบุตะ
หมูแพะเหรอ โอ้นึกถึงกูรู้ว่าตาเลยอ้วนปักเลย หมดแล้วลูกบอแบ๊แล้วไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านพอแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันว่าเฮ้ยในร้านมีกาแฟอะไรเด็ดๆบ้างเอ่ออันนี้ก็คือเมนูของ coffee ในร้าน G&G นะครับก็ลองดูราคา ราคาก็ ทั่วๆไปเลยทั่วๆไปเดี๋ยวพี่ต้องเปิดให้ดูเมนูเนาะ ที่พี่บอกว่าหลากหลายดีในเรื่องของเครื่องดื่ม เพื่อนๆลองกดหยุดกดพอดดูนะพี่เปิดให้มันผ่าน อันนี้มีมากมายหลายเมนูเลยครับ เออแล้วก็เป็นเอ่ออาหารจานเดียวก็มีหรือว่าจะเป็นขนม อืมอันนี้ก็น่าสนใจ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบกินในเรื่องของพวกเอ่อขนมปังปิ้งนะที่นี่เยอะ เป็นอาหารคล้ายๆมื้อเช้าก็มี ขนมปังไข่ดาวพวกนี้ครับ เยอะอยู่ โอเคก็ประมาณนั้นเดี๋ยวพี่วิทย์จะมารีวิวรสชาติให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับเพื่อนๆนี่คือทั้งหมดที่ผมบอกว่าผมจะแค่สั่งมาแค่ลองชิมอย่างเดียวแต่ว่ากดไปไปมาพี่เจ้าของร้านก็เสนอเมนูพิเศษของทางร้านมาให้ครับซึ่งผมก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวมาให้พี่หนึ่งเจ้าของร้านนะครับมาแนะนำนะครับว่าเป็นอะไรแล้วก็ที่มาที่ไปของร้านเป็นไงบ้างพี่หนึ่งอันดับแรกเลยผมยังไม่ทราบเลยว่าอะไรคืออะไรบ้าง
เป็นเครื่องดื่มก่อนนะฮะอันนี้
ครับผม
มอคค่าเย็นนะครับ
อ่าฮะ
มอคค่าเย็นที่ร้านใช้สูตรกาแฟเข้ม
ครับผมกลิ่นหอมกาแฟชัดเจนเลยโอ้
เพราะว่า ใช่ ไม่ได้ใช้สูตรอ่อนเลยใช้เข้มเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ชอบ
ตัวนี้ ตัวนี้คือส่วนมากแล้วลูกค้ามาลูกค้าต้องสั่งใช่ไหมครับคุณผู้ชาย
ชอบทานเข้ม ใช่ใช่ส่วนหนึ่งครับ
เออแล้วตัวต่อมาครับ
ไอ้โกโก้เย็นครับ
อันนี้ก็รสชาติเป็นไงครับ
เข้มข้นเหมือนกันที่ร้านเน้นเข้มหมดเลย
เข้มข้น อ๋อ
ครับ
โอเคเน้นเน้นในเรื่องโกโก้ที่ออกขมๆหน่อยเนาะอ๋อแล้วตัวต่อมา
ใช่ ใช่ครับ เป็นตัว Orange Espresso ครับ
นี่ครับตัวนี้
เป็นตัวน้ำส้มเพิ่มกาแฟหนึ่งช็อต
อ๋ออ๋อ
ช็อตเข้มเลยเอากาแฟถูกใจแน่นอนครับ
เป็น อ๋อเป็นสอง layer นะครับเพื่อนๆมีน้ำส้มอยู่ตรงข้างล่างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความเข้มข้นของกาแฟ แล้วก็มีน้ำส้มตัดออกหวานๆเปรี้ยวๆต่อมาขนมของเรา
เป็น Waffle Honey นะครับอันนี้เป็น signature ของร้านนะฮะ
อ๋อตัวนี้ต้องบอกว่านี่พี่หนึ่งแนะนำเลยเออลูกค้าส่วนมากต้องสั่งมา
ลูกค้าต้องต้องสั่ง ใช่เป็นวาฟเฟิลนุ่มๆหวานๆทานคู่กับวิปครีมกับสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยเข้ากันครับ
เพราะอยู่นี้ผมต้องขอขออนุญาตลองชิมนะ อ๋อ แล้วเป็น homemade หรือว่าเป็นเป็นร้านที่สั่งมา homemade ใช่ไหมครับ
เป็น homemade ฮะ ใช่
อืมผมต้องอยากจะถามเบื้องต้นร้านพี่หนึ่งผมเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกอันดับแรกเลยเฮ้ยมันเหมือนเป็น garden เหมือนเป็นสวนแบบอยู่ในกรุงเทพอ่ะ
ไม่เหมือนกรุงเทพใช่ไหมลูกค้าชอบบอกไม่เหมือนกรุงเทพ
เออ ไม่ไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ยเข้ามาตรงนี้มีเหมือนฟาร์ม
ใช่ เดิน ใช่ฮะ
สามารถที่จะให้ลูกค้ามาให้อาหารได้
ให้ให้อาหารได้เรามีถั่วฝักยาวแก้วละสิบของร้านชอบทานกาแฟอะไรตรงเนี้ยฮะ
ใช่ อ๋อ
ผมจบพวกดีไซน์ไง graphic design อะไรเงี้ย
อ๋อจบ น่า
ไม่ได้สายกาแฟอะไรหรอก
ผมว่าตกตกแต่งร้านได้แบบน่ารักน่ารักเออแล้วไม่ทราบว่าทำมากี่กี่ปีแล้วครับที่เปิด
ครับ สี่อันนี้สี่ปีแล้วครับเรา
เปิดที่นี่ที่แรก
ที่แรกแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่ง
อ๋อ ที่ไหนครับ
ตรงป้ายหน้าร้านเมื่อกี้ที่ราชบุรี
อ๋ออยู่ที่ราชบุรีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเราฝากเพจของที่ราชบุรีไว้เออสำหรับลูกค้า
ได้
เอฟ ซี ที่ไหนต้องการที่จะไปเที่ยวอยู่แล้วครับที่ราชบุรีก็สามารถแวะไปไปไปพัก
ใช่ครับเป็นมีมีที่พักด้วย
เออแวะไปนั่งดื่มกาแฟได้ ครับผม
อยู่บางแวกแปดสิบสามครับ
เอออันนี้อันนี้ต้องบอกว่าอ่ะ
เส้น หรือว่าเส้นจรัญสิบสามเก่า
อ๋อ
G Cafe นะครับ
ครับผม
ทั้ง Facebook ทั้ง Instagram ครับ
ครับผมเดี๋ยวไงทิ้งทิ้งเบอร์โทรทิ้งเพจทิ้งเฟซไว้ครับ
เปิดทุกวันนะฮะเปิดทุกวัน
อ่าเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเพื่อนๆเออเป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็มุมเล็กๆน่าน่านั่งน่าถ่ายรูปนะครับเพื่อนๆก็สามารถแวะเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ได้แล้วก็จิบกาแฟไปเพลินๆนั่งพิมพ์งานสะดวกดีครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งมากครับที่มา
แปดโมงครึ่งถึงหกโมง ได้ครับ
มาให้แนะนำเมนูต่างๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะเมนูนี้ชื่ออีกครั้งนะครับตัวนี้แนะนำเลย
ได้ วาฟเฟิล honey ฮะ
Waffle Honey โอเค
ยกจานขึ้นมาใส่
มาเลยครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้เพื่อนๆดูนี่สวยงามมากตัวนี้มาถึงว้าวเลยขอบคุณมากครับพี่หนึ่งครับวันนี้โอ้โห
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
วันนี้พี่หนึ่งลูกค้าเยอะมากวันนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาสั่งเรื่อยๆขอบคุณมากครับผมพี่หนึ่ง
ครับ
ครับเพื่อนๆครับสำหรับสามแก้วนี้เพื่อนๆลองเดาสิครับผมอยากจะให้เพื่อนๆช่วยเดาหน่อยว่า character หรือบุคลิกภาพของผมเนี่ยชิมแก้วไหนระหว่างนี่เลยครับแก้วที่หนึ่งที่ไม่บอกด้วยว่าคืออะไรเออสองหรือแก้วที่สามเพื่อนๆลองเดา
ผมรู้ผมรู้ผมรู้แก้วไหน
อ่ะแก้วไหน
แก้วนี้
ไหน
เนี่ย
อืมไอ้นี่เดี๋ยวกูปาด้วยช้อนไม่ปากแก้ว ก็สรุปแล้วพี่เฉลยแล้วกันนี่ครับผมเพื่อนๆวันนี้พี่วิทย์ขอชิมอะไรที่มันเบาๆ soft ๆหน่อยเพราะว่า
ไม่เข้ากับหน้าเลยเนาะ
เออหน้าเข้มแต่ผมชอบอะไรแบ๊วๆก็ได้เออเป็นคนแบบ character ออกจะเข้มแต่ว่านิสัยใจคอน่ารักนะเพื่อนๆแก้วแรกที่พี่จะจะแนะนำนี่เลยครับโกโก้โกโก้ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบเข้มข้นเมื่อกี้พี่หนึ่งได้บอกแล้วว่าตัวนี้คือหวานน้อยแต่ว่าให้ความเข้มข้นของโกโก้ที่แบบไม่ได้ปรุงแต่งรสชาติให้มันออกหวานเกินไปนะครับตัวนี้เดี๋ยวพี่วิทย์จะลองชิมให้ดู ขอชิมหน่อย อืมหวานน้อยมีความเข้มข้นแล้วก็ความมันตัวนี้ ไม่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  คือพี่วิทย์ตั้งเขาเรียกอะไรในหัวพี่วิทย์คิดไว้ว่ามันจะหวานกว่านี้แต่นี่คือไม่หวานมาก ก็อร่อยอีกอย่างนึงใครก็ได้ครับตัวนี้คือกาแฟตัวนี้อะไรนะเติ้ล
มอคค่า
มอคค่านะครับกาแฟเข้มข้นเดี๋ยวลองดูนะครับ คนสักนิดหนึ่ง ใช้คำว่านัวจะได้ไหมกับกาแฟ <laughs> จะบอกว่าจะบอกว่ามันกลมกล่อมแล้วกัน
เขาเขาไม่ได้ใส่ผงชูรสเข้าไปมันจะนัวได้ไงวะ
<laughs> ก็นึกคำพูดในนี้ในหัวมาโคตรอาย
เขาไม่ได้ใส่ใส่ผงนัวเข้าไปนะเว้ย
อายเลยบอกบอกคุณจะใช้คำว่านัวได้ไหม
ว่าน้ำตาลเม็ดยาว
ไม่พี่กะแล้วถ้าพี่ใช้คำว่านัวตากล้องไม่ต้องแซวแน่ๆเลยคือพี่คิดขึ้นมาในหัวเฮ้ยนัวมันใช่กับกาแฟเปล่าวะ
อะไรอุมอูมามิอะอูมามิ
ต้อง เออต้องบอกว่ารสชาติกลมกล่อมครับเพื่อนๆเออพี่บอกว่ามันมีความมันมีความลงตัวกลมกล่อมแล้วก็ความเข้มข้นของกาแฟมอคค่าที่มันโดดขึ้นมา แก้วนี้อร่อยครับเพื่อนๆต้องบอกเลยเชียร์มาอีกแก้วนึงสำหรับแก้วนี้มาครับเมื่อกี้ผ่านมาแล้วมอคค่าอันนี้แก้วที่พี่บอกว่าพี่วีจะกินให้หมดเลย ดูเลยนะสวยไหมมีมีส้มฝานบางๆแผ่นมาเลอะเลยแล้วก็ มีความหอม ขอชิมชั้นแรกก่อนนะกาแฟ เจ้าของร้านพี่หนึ่งบอกว่าตัวนี้สองช็อตนะ
โอ้โห double shot เลยเหรอ
เออ สองช็อตนะตอนนี้มันเริ่มจะลงไป เออชั้นกาแฟมันเริ่มจะลงไปที่ชั้นส้มแล้วอ่ะ คือรสส้มมันขึ้นมาปนกับกาแฟมันมีความขมมีความฝาดของเปลือกส้มนิดๆอืม อร่อยอร่อยอร่อย สมแล้วที่พี่เลือกมาแก้วนี้ไม่ผิดหวัง ส้มมันส้มมันหอมหวานแล้วกาแฟมันเข้มข้นมากเลยเฮ้ยน้องแนนอร่อยมาก แก้วนี้ fresh คือพี่บอกว่า
ชวนเด็กแต่งหน้ากินน้ำแล้ว
แก้วแก้วนี้มันสดชื่นเฮ้ยมันสดชื่นมาก อร่อยอร่อยชิมขนมให้ก่อนเลยมาจานแรกอันนี้เป็น signature ที่พี่หนึ่งจะแนะนำนะครับของร้าน G&G เอ่อวิธีการกิน เรากินอันนี้ก่อนใช่ไหม <laughs> เอาเพื่อนๆลองดูครับ
กินอะไรก่อนเอาน้ำผึ้งซัดเข้าปากก่อนเลย
โหแค่น้ำผึ้งก็รู้สึกน้ำผึ้งดีแล้วหอม นี่เลย
อื้อหือ
สำหรับคนไม่กลัว
เบาหวาน
แคลอรี่อืมอย่าเพิ่งพูดถึงโลกดิเอาแค่แคลอรี่พอละมาครับเพื่อนๆชิมสาม texture ด้วยกันเลย
โอเคโอเค
หอมหวานนวลหอมหวานนวลบอกเลยครับ perfect ไว้ให้เป็นอันดับหนึ่งเลย ขนมต่อมาชิ้นที่สองอันนี้พี่เขาว่าเป็นนมสดครับ หืม
Milk cake milk cake
milk cake นมสด พี่ขอชิมสตรอเบอรี่ไม่เอาแล้วกันนะ เพราะเรารู้อยู่แล้วเป็นยังไง
ถ้าพี่กินสตรอเบอรี่เข้าไปผู้ช่วยช่างภาพไม่ไม่โอเคแน่นอน
<laughs> นี่ข้างข้างล่างก็เป็นเค้กนะ ชั้นบนก็จะเป็นเหมือนครีมนมสดครับ อืม ดีอ่ะ พี่รู้สึกพี่รู้สึกไอตัวรสชาติเนี่ย อันนี้อร่อย แนะนำครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายเขาเรียกอะไรนะ สายนมสด รู้อยู่แล้วว่านมสดเนี่ยจะหวานมัน ตัวนี้อร่อย ต่อมาครับเพื่อนๆ อันนี้ต้องเป็นสายแบบคุณผู้ชายนิดนึง พี่ขอชิมอย่างนี้เลย อันนี้คืออะไรครับ
ช็อกโกแลต double
ช็อกโกแลต
double
double
อือหือ
double ก็มันต้องเขียนว่า
อือหือ เขาบอกว่าใช้ของดีครับ
แน่นไหม
คือเพื่อนๆ ชีวิตสัมผัสได้อย่างว่า เขาไม่ได้ปรุงแต่งรสชาติในเรื่องของโกโก้ หรือว่าช็อกโกแลตใดๆมันมันเข้มข้นมันมันมีความขม ความมันนิดๆ อร่อย อืม รู้สึกประทับใจตาม location ต่างๆของชีวิต ถ้าใครสะดวกอยู่แถวนี้ก็มากัน ก็ฝากฝากสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากสำหรับรับชมและติดตาม ก็ฝากไว้สำหรับคลิปต่อๆไปด้วยครับว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนของชีวิตออกกำลังกายกินเที่ยวต่างๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขที่ได้รับชมชีวิตนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมไปแล้วครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ เย้